คนเป็นภูมิแพ้คุณภาพชีวิตแย่ลงจริงหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามบ่อยคันตาผื่นคันหายใจติดขัดหรือว่าแน่นหน้าอกล้วนเป็นอาการที่ทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้นจริงไหมครับบางคนอาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้น วิงเวียนศีรษะอ่อนเพลียหรือหอบหืดกํำเริบทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายและไม่มีแรงวิธีการแก้ของคนหลายคนส่วนใหญ่ทำยังไงบ้างก็เลือกใช้ยาแก้แพ้หรือพ่นจมูกเพื่อลดอาการแต่บางครั้งก็ยังมีผลข้างเคียงเช่นง่วงนอนปากแห้งหรือดื้อยาได้หากใช้เป็นเวลานาน,านวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำครับนั่นคือ Beta X p l u กกล่องนี้ Beta X Plus มีงานวิจัยรองรับและมีรีวิวจากผู้ใช้จริงมากมายเราลองไปฟังเปลี่ยนพวกเขากันนะครับเรามีอาการไอแบบผิดปกติไอประมาณ15วันน่ะไอไอ,ไอไม่หยุดเงตอนนั้นมันเหนื่อยมากอ่ะผิวนี่เกรียมหมดเลยเข้าไปในครัวไม่ได้เลยเจอน้ำมันไม่ได้เลยจะไอตลอดเลยก็เลยไปหาหมอฉีดยาแก้ไออะไรเนี่ยแล้วก็ไม่หายหมอก็เอาไปตรวจเจอเชื้อวัณโรคค่ะกินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยเรากินเบต้าเอ็กได้ อาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกว่าที่มันเหนื่อยมันก็เริ่มหายเหนื่อยเหมือนว่าเรามาเจอน้ํามันอะไรเนี้ยเราไม่ไอทุกวันนี้ไม่หอบแล้วอะไรเนี้ยคือมันดีขึ้นเยอะผิวพี่อะจากที่เกรียมไหมอ่ะมันดีขึ้นดีขึ้นเชื่อวัรนโลกไม่มีแล้วค่ะอยากแนะนําให้ลองเปิดใจทานดู เบต้าเอ็กซ์จะช่วยได้แต่แประสบการณ์ของเราคือดีดีขึ้นเรื่อยๆตามลําดับจนหายเราก็อยากให้คนอื่นเขาเปิดใจลองทานดูค่ะอยากให้คนอื่นเขาได้ชีวิตใหม่เหมือนเราอ่ะที่เป็นหนักๆไอจนเจ็บหน้าอ,อกเจ็บท้องแล้วที่คงอักเสบที่คงอ,อกอักเสบข้างซ้ายไปร้านยาไปซื้อยาแก้ไอแล้วเวลานอนหายใจไม่ออกต้องค้นยาก่อนนอนด้วยนะหมอเขาให้เอาเส็มหะไปตรวจ 3วันทุกเช้าตรวจหาวันโรโว่าเราเป็นไหมเพราะเราไอเรื้อรังก็ไม่หาย ฉีดยาเฉพาะที่ไอเนี่ยห้าเข็มพอพี่ลองมาทานตัวเนี้ยมันก็ดีขึ้นนะจากที่ว่าไอเราก็ไม่ไอจามตื่นเช้ามาเราก็ไม่จามตาไม่มัวไม่มีน้ําตาไหลเนี่ยไปฉีดยาเข็มนึงเนี่ยพันฝ่าลองกินตัวนี้ดูไหมเพราะว่าเราลองกับตัวแล้วเจ๊ลองกับตัวแล้วแล้วมันหายนะวันนี้คุณไม่ต้องเชื่อรีวิวก็ได้นะครับผมรู้ว่ามันฟังดูเวอร์แน่นอนแต่คุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิตของคุณที่ดีขึ้นคนต่อไปที่อาการดีขึ้นอาจเป็นคุณ ผมรอที่จะไปสัมภาษณ์คุณอยู่นะครับ